คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกหนึ่งอยากทราบว่าตอนตากล้องขโมยกินอาหารพี่เส้ารสชาติเป็นยังไงบ้างคะสองการใช้ยาคุมแมวแบบให้กินจะมีผลกระทบอะไรไหมคะชอบรายการพี่เส้าตอบเม้นมากเลยค่ะก็เห็นตากล้องบอกว่าคาวๆกลิ่นเหมือนปลาสดๆแต่พี่ว่ามันหอมและอร่อยมากเลยนะแต่กล้องคงลิ้นไม่ถึงอ่ะส่วนเรื่องยาคุมพี่ไม่แนะนำทั้งแบบกินและแบบฉีดไหนๆก็จะคุมกำเนิดแล้วแนะนำให้ผ่าตัดทำหมันเลยจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยต่อแมวที่สุดนะแนะนำทำกับโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานด้วยนะตอนนี้พี่เส้ากินอาหารแมวยี่ห้ออะไรคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะปอลอรักช่องนี้มากตอนนี้พี่เองมีปัญหาเรื่องสุขภาพตับอ่อนกับไตน่ะเลยต้องกินอาหารสูตรเฉพาะโรคตอนนี้กินสูตรตับอ่อนอยู่ทำยังไงให้แมวที่กลัวเราสนิทกับเราคะลองให้ขนมแมวแล้วแต่น้องก็ยังกลัวอยู่ดีค่ะเป็นแมวจรค่ะปลอขอให้ถึงล้านสับไวๆนะคะจริงๆความสนิทสนมกับคนแปลกหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะพี่อยากให้น้องใจเย็นๆในการสร้างความสัมพันธ์นี้ครั้งล่าสุดที่ไปบ้านญาติมาเห็นแมวของญาติตัวเมียชื่อน้องไฟแดงตอนที่เจอเพิ่งติดสัดครั้งแรกๆอายุประมาณหนึ่งปีค่ะอ้อนมากน่าจะเพราะเอฟเฟกต์ติดสัดด้วยครางเกือบตลอดน้องน่ารักมากค่ะทำเอาคนชอบแมวแบบนี่ใจเต้นเลยก็จริงนะแมวโดยเฉพาะเพศเมียที่ติดสัดจะมีความอ้อนเป็นพิเศษบางตัวก็ชอบมาโก่งตูดให้พี่เส้าฮะถ้าเราเลี้ยงแมวมานานหลายปีแล้วแล้วอยู่ๆเราก็แพ้แมวเหตุการณ์แบบนี้สามารถเป็นไปได้ไหมฮะยังมีอีกคำถามหนึ่งพี่เส้าว่าตากล้องกับพี่เส้าใครหล่อกว่ากันปอลิงชอบพี่เส้ามากๆตอบข่าวหน่อยนะ ก็เป็นไปได้นะมีเพื่อนตากล้องคนหนึ่งเลี้ยงแมวอยู่ดีๆกลายเป็นภูมิแพ้แมวซะงั้นน่ะทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะไม่ได้เป็นแต่ก็มีโอกาสน้อยมากๆอยู่นะเรื่องนี้ต้องปรึกษาแพทย์ส่วนใครหล่อกว่าก็ต้องเป็นพี่อยู่แล้วน้องถามอะไรแปลกๆอะฮะพี่ชอบแมวตัวไหนที่สุดในบ้านปอลอพี่ยังจำเจ้าตัวเงินตัวทองที่เข้าบ้านพี่ได้ไหมพี่ชอบแมวตัวไหนสุดในบ้านพี่ชอบแมวที่ชื่อว่าเส้าหลินสุดหล่อยังไงล่ะส่วนตัวเงินตัวทองจำได้สิเข้ามาตั้งสองครั้งแน่ถูกหวยด้วยเฮ้อไม่มีอะไรจะถามเลยแต่รักครอบครัวนี้มากๆค่ะติดตามตั้งแต่สมัยพี่เส้ายังอยู่หอกับตากล้องเพลงเจ็บที่ตัดจูเราเลี้ยงแมวก็เพราะช่องนี้เลยขอบคุณมากเลยครับมีหลายๆคนเลยนะพอดูช่องนี้ก็กลายเป็นทาสแมวต้องไปหาแมวมาเลี้ยงทันทีดีจริงๆแมวหนูกินน้ำบ่อยมากเลยอะพี่เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินหนูนับแล้วห้ากว่าครั้งในชั่วโมงเดียวปกติหรือไม่เป็นห่วงน้องสำหรับบางตัวอาจจะแค่ชอบกินน้ำแต่สำหรับบางตัวอาจจะเป็นสัญญาณเรื่องสุขภาพเช่นโรคไต กินน้ำบ่อยฉี่บ่อยต้องพาไปตรวจเลือดถึงจะรู้ว่าผิดปกติไหมน่ะ การจับแมวมาแต่งตัวจะส่งผลอะไรกับน้องไหมคะ มีแน่นอนครับเพราะว่านั่นน่ะไม่ใช่ธรรมชาติของแมวที่จะมีเสื้อผ้าลุงลังมาอยู่บนตัวแบบนี้แต่ที่เห็นพี่และน้องๆในบ้านใส่นั้นน่ะใส่กันแค่แป๊บเดียวนะใส่ถ่ายรูปถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ถอดเก็บไว้แค่นั้นเองไม่ได้ใส่ตลอดหนึ่งคนแพ้ขนแมวจะหายแพ้ไหมคะสองถ้ารับน้องแมวมาสองตัวพร้อมกันน้องจะยอมผสมพันธุ์กันไหมคะสามมีเส้าจูแล้วกังจูไปไหนอะคะขอโทษที่ยาวไปหน่อยค่ะน่ารักกันทั้งสี่ตัวเลยเท่าที่พี่เห็นคนที่แพ้ขนแมวไม่มีหายนะมีแต่อาการบรรเทาลงแต่ว่าไม่ได้หายขาดส่วนถ้าเกิดรับมาสองตัวคนละเพศโตขึ้นมาปั๊มปั๊มกันแน่นอนส่วนเส้าจูมีตัวเดียวไม่มีหรอกนะกังจูทำไมชื่อประหลาดจังหนูอยากถามว่าทำไมแมวถึงนอนตอนกลางวันแล้วตื่นตอนกลางคืนอะคะปอลอรักช่องนี้มากก็ไก่ล้านตัวเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยเพราะแมวเป็นสัตว์นักล่าที่ชอบล่าโดยเฉพาะในตอนกลางคืนส่วนตอนกลางวันก็เก็บแรงเอาไว้นอนอย่างเดียว แมวผมมันมีหางเหมือนขวานมันจะเป็นอะไรไหมครับปอลอมีแมวห้าตัวอ่ะหมายถึงหางคดใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเนื่องจากแม่แมวขาดสารอาหารไม่ส่งผลอะไรตอนที่ลูกแมวโตนะปกติที่บ้านตะกองจะให้แมวกินอาหารเปียกหรืออาหารเม็ดเป็นหลักคะกินทั้งคู่เลยครับอาหารเม็ดเทไว้ตลอดแต่พอเวลาสามทุ่มของทุกวันถึงจะเป็นเวลาของอาหารเปียกคืออยากรู้ค่ะถ้าแมวปิดแบบว่าฉี่ออกมาน้อยๆหลายๆครั้งต่อวันแล้วน้องมีเลือดปนออกมาค่ะอยากรู้ว่าน้องเป็นโรคอะไรคะโอ้โหนี่มันอันตรายมากเลยนะครับให้น้องเนี่ยรีบพาแมวไปหาหมอด่วนเลยกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบได้พี่เส้าเคยให้อาหารแมวจรหนึ่งตัวแล้วหลังจากนั้นพามากันทั้งครอบครัวไหมครับของผมพามากันทั้งครอบครัวเลยทั้งหมดหกตัวเออพี่ไม่เคยให้อาหารแมวจรด้วยสิแต่พี่แน่ใจนะว่าหากเราไม่มีอาหารกินแล้วอยู่ๆเราก็ได้รับจากใครคนหนึ่งที่ใจดีเราก็ต้องไปตามเรียกครอบครัวของเราที่เหลือมากินเพื่อความอยู่รอดนะน้องว่าจริงไหมสายสัมพันธ์แห่งครอบครัวถ้าแมวที่ทำหมันแล้วต้องใส่ลำโพงแมวแล้วต้องใช้ถ้วยชามแบบไหนคะน้องลองดูชามแมวที่ขอบไม่สูงมากจนเกินไปอาจจะเป็นชามเตี้ยๆคล้ายกับจานเขาอาจจะกินสะดวกขึ้นนะลองดูพี่เส้าจ๋าพ่อหนูเข็นแพ้ขนแมวแต่หนูอยากเลี้ยงแมวมากๆๆหนูควรทำไงดีคะหนูอยากเลี้ยงจริงๆตอนนี้หนูเจอลูกแมวตั้งแต่เด็กแถวบ้านหนูเลยให้อาหารแล้วกะว่าอยากจะเลี้ยงน้องไว้ค่ะปลอพี่เส้าตอบเมนนี้ทีนะค่ะปลอสองตามตั้งแต่ตากล้องชอบกินมาม่ารักพี่เส้าน้องฟูพี่ปกเป้ยตากล้องและน้องตัวอื่นๆเท่าจักรวาลถ้าคนในครอบครัวน้องแพ้ขนแมวพี่ไม่แนะนำให้เลี้ยงแมวนะเพราะว่ามันอันตรายมากๆจริงๆถ้าน้องเอามาเลี้ยงได้สักพักแล้วคุณพ่อแพ้อย่างรุนแรงน้องก็ต้องหาบ้านให้แมวใหม่หรือบางทีเจอครอบครัวใจร้ายถึงกับเอาแมวไปปล่อยเลยก็มีเอาเป็นว่าดูช่องพี่แก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะย้ายออกมาอยู่คนเดียวเมื่อไหร่ค่อยเลี้ยงก็ยังไม่สาย อยากให้เป่าเป้ยกับพี่ไอเต้นเพลงโดบของ บี ที เอส ให้ดูหน่อยค่ะปอลออยากดูจริงๆนะคะพี่อ่านตามหลักไวยากรณ์ถูกต้องทุกคำไม่มีผิดรักช่องนี้ที่สุดในจักรวาลพี่ขอชมเชยน้องที่พิมพ์ถูกตามหลักไวยากรณ์นะแต่พี่เกรงว่าตากล้องกับเป่าเป้ยจะเต้นกันไม่ไหวนะสิสองคนนั้นตอนนี้แก่มากแล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีเอาไว้ก่อนนะพี่สาวค่ะพอดีแมวหนูเวลาแมวอึกแล้วชอบโดดตรงกระบาดทรายอะแม่หนูลำบากการกวาดทรายอะปอลอหาวิธีหน่อยค่ะน้องลองเปลี่ยนกระบะทรายอันที่ใหญ่กว่าเดิมขอบสูงสูงแล้วถ้ายังไม่หายหาที่รองทรายมาไว้ข้างหน้าถาดและถ้าเกิดยังไม่หายอีกก็ให้แม่มากวาดเหมือนเดิมทำไมหลังๆจานหยงไม่ให้หวยอีกอะครับหรือให้แล้วไม่ถูกครับปลอ เค เอฟ ซี จานหยงครับไม่ถูกเลยก็เลยปล่อยเงียบๆถ้าถูกแล้วค่อยป่าวประกาศนะนี่ก็จะสองปีแล้วไม่ถูกเลยเฮ้อแมวหนูปากเหม็นอะค่ะเวลามันไปกัดหรือแทะอะไรกินปากมันก็ติดของสิ่งนั้นไปด้วยต้องทำยังไงน้องถึงหายปากเหม็นคะรักพี่เศร้ากังฟูหยงชุนซันไช่เส้าโจเรื่องแมวปากเหม็นมันมีหลายสาเหตุนะอาจจะขาดน้ำหรือเป็นโรคอะไรสักอย่างแต่แมวควรแปรงฟันนะเหมือนคนเลยใช้ยาสีฟันสำหรับแมวและแปรงขนาดเล็กลองดูนะปากจะได้หอมสดชื่น อ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเม้นด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ